ชมลูกปืนคอเวสป้า ถ้วยลูกปืนล่างนะครับ อ่า ลูกปืนล่าง นะครับ หยิบให้ดู อ่า ถ้วยลูกปืนบนนะครับ อ่า วงใหญ่ๆนี่คือลูกปืนบนนะครับ วงใหญ่ๆ อ่า ถาดกันฝุ่นนะครับ ลูกปืนล่าง แล้วก็ อันนี้ลูกปืนบนนะครับ ตรงกลางถาดกันฝุ่นลูกปืนล่างนะครับ อ่า ที่เป็นดำๆขอบๆครับ อ่า ถ่ายรวมให้ดูอีกรอบนะครับ เนี่ยทั้งชุดของเอ่อลูกปืนคอเวสป้านะครับ ดูนะครับ มีทั้งหมดเจ็ดชิ้น อ่า เพื่อนๆจำดีๆนะครับ เจ็ดชิ้น อ่า มาดูนะครับ อ่า วิธีนะครับ เห็นไหมครับว่าลูกปืนมันแตกเห็นไหมครับ น่ะ เราถอดออกนะครับ อ่า ฉีดต้องเช็ดก่อน ล้างพวกสนิมออกให้หมดก่อนนะครับ อ่า เอามางัดออกนะครับ มาตอกออก อ่า ดูนะครับ อ่า อันนี้จระบงจระบีอะไรก็ต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ เวลาเปลี่ยนทั้งเซตเนี่ยมันจะวุ่นวายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็เริ่ม ถ้วยเนี่ย เวลามันเบี้ยวอะครับ มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลยครับ มันจะได้จบ บางทีเปลี่ยนลูกปืนคอบนลูกปืนคอล่างแต่ถ้วยเบี้ยวสุดท้ายก็แตกใหม่อีก เนี่ยครับ อ่า มาอัดให้เรียบร้อยนะครับ ใส่จระบีอัดอะไรให้เรียบร้อยก่อน อ่า ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวอัดอีกรอบนึง เห็นไหมครับ อัดอีกรอบนึง เนียนเนียนกริบกริบเงาเงา อ่า มาทาก่อนนะครับ มาทาที่คอรถด้วย ให้มันลื่นปรึ๊ดปราด อ่า ลูกปืนล่างใส่ไป อ่า ทีนี้เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ในชุดของมัน อันนี้ต้องเป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ เครื่องมือที่ร้านใช้ของ เอส ไอ พี นะครับ เยอรมัน อ่า เริ่มประกอบคอนะครับ อ่า ใส่หัวไป ครับ คลิปหน้าเจอกัน